สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาซึ่งตรงกับวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า พณท่านอูวินมายินประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมากรุงเนปิดอร์ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองต่อไปของประเทศและประชาชนชาวเมียนมา ประเทศไทยและสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดมีไมตรีจิตมิตรภาพและความร่วมมือกันในกิจการทุกๆด้านเสมอมา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงดำเนินความสัมพันธ์อันพิเศษนี้ให้กระชับแน่นแฟ้นต่อไปเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์เป็นในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาเขตบางพลัด ในการนี้ทรงวางผ่านพุ่มและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ จากนั้นทรงพระดำเนินไปห้องสังคีตวัฒนาอาคารอำนวยการในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนารุ่นที่สามสำนักวิชาดุริยางคศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ยี่สิบเก้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้นับว่าเป็นผู้ที่มีทั้งความรู้ในทฤษฎีดนตรีและความชำนาญในการปฏิบัติดนตรี ความรู้และความชำนาญดังกล่าวมีความสำคัญอยู่ด้วยกันจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมิได้ที่กล่าวดังนี้เพราะความรู้ในทฤษฎีดนตรีเป็นพื้นฐานอันสำคัญยิ่งสำหรับการเพิ่มพูนความรู้ทางวิชาการด้านดนตรีการเสริมสร้างความเข้าใจในบทเพลงและดนตรีการสร้างสรรค์ผลงานดนตรีของตนเองรวมทั้งการร่วมงานกับบุคลากรทางการดนตรีท่านอื่นๆส่วนความชำนาญในการปฏิบัติดนตรีก็เป็นทักษะความสามารถที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่จะปฏิบัติงานในด้านการดนตรีและฝึกฝนพัฒนาตนเองให้เป็นบุคลากรทางการดนตรีของชาติต่อไป บัณฑิตผู้จะได้ไปศึกษาต่อในการประกอบอาชีพการงานทางการดนตรีให้บรรลุผลสำเร็จจึงควรตั้งใจพยายามให้มากที่จะสร้างเสริมเพิ่มพูนความรู้ในทางทฤษฎีและความชำนาญในการปฏิบัติให้สูงยิ่งขึ้นจัดเจนขึ้นอยู่เสมอ สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาจัดตั้งขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษาได้ดำเนินการตามพันธกิจหลักได้แก่การจัดการเรียนการสอนการวิจัยและการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นให้นักศึกษาได้มีส่วนร่วมกับชุมชนบางยี่ขันและชุมชนใกล้เคียงให้ความรู้ด้านดนตรีแก่เยาวชนและผู้สนใจรวมทั้งมีการแสดงดนตรีเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ป่วยและญาติที่โรงพยาบาลศิริราช ตลอดระยะเวลา เก้า ปีที่ผ่านมาสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาได้สืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สมดังพระปณิธานที่ว่าดนตรีแห่งชีวิตดนตรีแห่งแผ่นดิน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายยางซินอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดอุปกรณ์ระบบประชุมทางไกลเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้นายเติ้งเฟิงประธานกรรมการบริหารบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีจำกัดและคณะร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ได้พระราชทานกำลังใจให้คนไทยปลอดภัยจากโรคร้าย เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พระราชทานพระดำรัสทรงห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่และเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า สถานการณ์ของโลกในปัจจุบันมีอุปสรรคต่างๆมากซึ่งปัญหาเหล่านี้จะนำมาซึ่งความเข้มแข็งขออำนวยพรให้ชาวไทยทุกคนอุดมด้วยกำลังใจกำลังกายและกำลังสติปัญญาในการเรียนรู้และพัฒนาอย่างสร้างสรรค์สามารถดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพและปลอดภัยจากโรคร้ายเพื่อนำพาประเทศไปสู่ความก้าวหน้าด้วยความสุขความพอเพียงและความสามัคคีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เลขาธิการสอบต.รับมอบถุงยางชีพพระราชทานจากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเพื่อนำไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดยะลา ที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลาพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.เป็นประธานรับมอบถุงยางชีพพระราชทานหน้าพระฉายาลักษณ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจำนวน หนึ่งพัน ถุงภายหลังขอรับการสนับสนุนถุงยางชีพพระราชทานเพิ่มเติมเป็นรอบที่สามเนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนประชาชนสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีฝนตกหนักระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มกราคมนี้เพื่อมอบแก่ราษฎรหากได้รับผลกระทบจากสภาวะฝนตกหนักในห้วงวันดังกล่าวอย่างทันท่วงที รวมทั้งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ราษฎรในพื้นที่ ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีรับมอบถุงยางชีพพระราชทานเลขาธิการสอบต.ได้เชิญถุงยางชีพพระราชทานไปมอบให้ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังในหมู่ที่สามบ้านเปาะยานิตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองจังหวัด อำเภอเมืองจังหวัดยะลาจำนวนสามสิบชุดซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ราบลุ่มเป็นพื้นที่รับน้ำสุดท้ายในตัวเมืองยะลาก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำปัตตานีทุกๆปีเมื่อมีฝนตกลงมาจะมีน้ำท่วมขังชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน สำนักพระราชวังขอแจ้งปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆตั้งแต่วันที่ ห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ พระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระราชวังบางปะอินพระตำหนักภูพิงราชนิเวศโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินและโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ